ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยโจดเก่าโกใต้ การนิเทศติดตามแบบบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านห้วยโจดเก่าโกใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ที่ตั้ง หมู่ 8 บ้านเก่าโกใต้ ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงระดับประถมศึกษา ระดับประถมวัยมีจำนวนนักเรียน 48 คน ระดับประถมศึกษามีจำนวนนักเรียน 94 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 142 คน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 10 คน ภายใต้การบริหารโดย ท่านผู้อำนวยการจิตยุทธศรีหะ ประเด็นการนิเทศรายกิจกรรมประเด็นที่ 1 การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี Coding โรงเรียนบ้านห้วยโจดเก่าโกใต้ จัดการเรียนรู้ Coding วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 94 คน ระดับการจัดการเรียนรู้อยู่ในกลุ่มที่ 2 จัดการเรียนรู้ Coding โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่จัดหามาจากที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ นำวิทยาการคำนวณลงสู่ห้องเรียน ครูประจำชั้นมีแผนการสอน มีสื่อประกอบการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้านวิทยาการคำนวณอย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพ
ค้นหาสิ่งของอย่างเป็นระบบค่ะ
ประเด็นที่ 2 การจัดกิจกรรมการสอนเพศวิถีศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมการสอนเพศวิถีศึกษา ในรูปแบบบูรณาการ ตั้งแต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้สอนผ่านการอบรมโปรแกรมเพศวิถีศึกษาออนไลน์ มีแผนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาครบทุกชั้นที่สอน มีสื่อการสอนเพศวิถีศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ ใบงาน และคลิปเพศวิถีศึกษาค่ะ เน้นให้เด็กมีความคิดเชิงบวกต่อเรื่องเพศและสัมพันธภาพทางเพศที่ปลอดภัย แสดงออกและตัดสินใจได้อย่างอิสระ และเคารพต่อเพศวิถีที่หลากหลาย อีกทั้งทำให้เด็กเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และสามารถปกป้องสิทธิ์ของตนเองได้อย่างยั่งยืนและตลอดชีวิต ประเด็นที่ 3 การส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และบูรณาการการอ่านทุกกลุ่มสาระการเรียน โดยใช้สื่อการอ่านของห้องสมุด จัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีการพัฒนาสื่อการอ่านให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ตามเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีห้องสมุดที่พร้อมสำหรับนักเรียนที่จะมาอ่านหนังสือนอกเวลาเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ หนังสือสารานุกรมไทย ส่งผลให้ผู้เรียนสนใจมาใช้บริการห้องสมุดในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้มากยิ่งขึ้น ประเด็นที่ 4 การจัดการเรียนการสอน ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม และหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรรายวิชาพื้นฐาน ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม และหลักสูตรท้องถิ่น ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งยังมีการบูรณาการการสอนกับรายวิชาอื่น ๆ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถสื่อสาร อธิบายในเรื่องแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้กลับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยโจดเก่าโกใต้ มุ่งพัฒนาผู้เรียน ภายใต้แนวนโยบาย กายภาพดีมีคุณภาพสูง เรียนดีมีความสุข และให้เด็กห้วยโจดเก่าโกใต้ เป็นคนชาญฉลาดต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ